สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ reaction ของเราอีกครั้งหนึ่งเนาะก็วันนี้ถ้าฟังจากเสียงแล้วก็ดูจากสภาพหน้าเนาะก็คือเพิ่งตื่น ทุกคนเพิ่งตื่นจริงๆเช้ามากเช้าสำหรับการปล่อยเพลงจริงๆ ตั้งแต่ตามเคป๊อปมานี้บอกทุกคนเลยนะว่า จริงๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะศิลปินเขามีการปล่อยเพลง สิบโมงเช้านะเราจำได้จะมีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเป็น สี่โมงเย็นแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบอยากปล่อยเอ่อตามเวลาอเมริกาหรือแบบตลาดสากลก็จะเป็นปล่อยตอน สิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงอะไรอย่างนี้ซึ่ง สิบโมงอ่ะ หายไปนานมากแบบนานๆทีมาเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยกลายเป็นแบบจากที่เคยชิน สิบโมงอ่ะตอนนี้กลายเป็นไม่ชินไปแล้ว ก็วันนี้เนาะหนึ่งคนที่เราแบบติดตามผลงานเขามานาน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 เรียกได้ว่า เรารู้จักเขาตั้งแต่เราเริ่มเข้าวงการแบบติ่งเคป๊อปเลยก็คือโตมากับเขาแล้วก็เป็นแบบว่าคนแรกๆเป็นแบบ ไอดอลคนแรกๆเลยที่เราแบบเข้าวงการนี้มาแล้วก็แบบรู้จักเขาตามเขาเลยเนาะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้กลับมา comeback แล้วก็คือ Jessica เนาะ Jessica แบบที่ทุกคนรู้จักเสียงสวรรค์เสียงไพเราะเสียง unique มีคนนี้คนเดียวเท่านั้นเราไปอ่านมาทุกคนแบบว่าขำๆเนาะเป็นแก๊กอะไรเงี้ยแบบว่ากรุบกริบบอกว่าแบบเออแม่ค้ากลับมาทำผลงานเพลงในรอบหกปีแล้วเออจริงทุกคนคือ Jessica หายจากเออวงการการทำเพลงการปล่อยอัลบั้มไปนานมากนานถึงหกปีเลยพอเรามานั่งแบบมานั่งนับจริงๆเราแบบเฮ้ยหกปีนานมากนะอะไรเงี้ยล่าสุดรู้สึกว่า คือคือ Jessica จะมีแบบว่าเอ่อรายการที่จีนมีแบบมีเพลงมีแบบว่าออก Survivor อะไรเนี่ยแหละถ้าเราจะไม่ผิดเนาะแล้วก็จะมีเพลงแบบกรุบกริบแต่อย่าแบบยังไม่มีเพลงแบบถึงขั้นแบบอัลบั้มหรือโปรโมทจริงจังอะไรเงี้ยก็รอบนี้กลับมาแล้วเนาะก็คืออัลบั้ม Beep Beep โดยใช้ชื่อเพลง title ว่า Beep Beep เหมือนกันทุกคนก็เอาจริงปะ แอบตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเสียง Jessica อืมมันเป็นเสียงที่ unique มากแล้วทุกคนก็จะแบบคิดถึงเสียงนี้ตลอดเป็นเสียงที่แบบต้อง Jessica คนเดียวเท่านั้นเออใครฟังก็จะรู้เลยว่านี่คือเสียง Jessica อะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละผลงานเขาแบบ ไว้ใจได้เลยเพราะว่าเพลง Jessica เพราะมากเพราะมากทุกคนจริงๆก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันแล้วเนาะกับ Jessica เอ่อกับการ comeback เพลงใหม่ในรอบหกปี Beep Beep ถ้าทุกคนพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไป เดรสชมพูเลย Jessica สวยมากอ่ะ โอ้ เป็น funky pop หรอ เราชอบเพลง funky pop มาก taste มาก taste มาก ดูดิ ดูเสียงดิ ตื่นมาเช้าๆแล้วก็ฟังเสียง Jessica แบบหวานๆเพราะๆแบบเนี้ย
Grab hold of my waistline. Let's move to the baseline.
ว้าว มาก Jessica มาแบบ
Don't deny it.
funky pop อะมันเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วแบบสนุกด้วยสบายด้วยแล้วก็แบบ
You're checking me out. You
ฟังเพลินอะ
better, boo. Come and show me what
กำลังจะทักว่าเมื่อกี้มันสีชมพูทั้ง เอ็ม วี เลย มีสีม่วงโผล่แล้ว
Down. All I see is you.
ธีม เอ็ม วี แบบว่าเน้นสีชมพูเหรอ
I can tell you're in the mood.
เฮ้ยเฮ้ยติดหูมาก รอบเดียวก็คือปิ๊กปิ๊กตามได้แล้ว
Don't know why you play it shy. Maybe you can be the one. Come and get it, come and get it, get it. Ooh. I can see you got a thing for me.
อ่า
Matter of fact, but you really got it bad for me. Don't you? Uh, but you take it slow. Wait a little longer and you overflow.
เฮ้ย
Can't hide it, can't fight it.
ไม่ได้ยิน Jessica แรป
So come on, let's get it started
มานานแล้ว หรือไม่เคยแรปเลยนะ
So ready.
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
Cause the rumors all over town. You're checking me out. You gotta do better, boo. Come and show me what you're about. If you wanna get
คือแบบว่า
all I see is you.
ชีเป็นผู้ใหญ่แล้วสวยแล้วสะพรั่งแล้วแต่แบบว่ายังมีความน่ารักความแบบขี้เล่น
Yeah.
เหมือน Jessica เมื่อแบบหกเจ็ดปีที่แล้วอยู่เลย
Don't know why you play it shy. Maybe you can be the one. Come and get it, come and get it, get it. Ooh. Don't be a liar. You can't stop the fire.
ว้าว
It's burning bright in your eyes. In your eyes. Flames getting higher. You can't fight desire.
No.
There's nowhere to hide.
โอ้ high note
Oh boy, the rumors all over town.
อื ม นอกจากจะกลับมาให้เราหายคิดถึงเสียงแล้วเนี่ย ยัง high note ให้เราฟังเป็นบุญหูอีก
Come and show me
อ๋อเพลงดีมาก
about. If you wanna get down, all I see is you. All the way across the room,
ติดหูมาก
in the mood. Don't know why you play it
Jessica คือแบบว่าเป็นทางของเขามากอะแบบกับการทำเพลงที่มันเป็นแบบแนวสดใสน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ พอพอฟังสบายเพลินๆโอ้ยจบเร็วมาก Beep Beep Jessica โอเคทุกคนถือว่าไม่ผิดหวังเลยแล้วก็ประทับใจมากกับการ comeback ในรอบ หก ปีของ Jessica เนอะเพราะเรารู้สึกว่าตรงตามที่ expect ไว้เลย มองไว้แบบนี้เลย เพราะว่ารู้สึกว่าแนวเพลงแบบนี้เนอะแนวเพลงแบบนี้ เพลงแนวเนี้ยดนตรีแบบนี้ติดหูแบบเนี้ยเออเป็นแนวทางของเขามากอะไรเงี้ยไม่มีอะไรที่เรารู้สึกแบบว่าฮะเลยไม่มีเลยเราก็รู้สึกว่านี่แหละตัวตนของ Jessica เพราะว่าถ้าตามผลงานของ Jessica มาตั้งแต่แรกๆเนอะตั้งแต่เขาทำแบบเพลงเดี่ยวเราจะรู้สึกว่า เออแบบว่า รู้สึกว่าแนวเพลงอย่างเงี้ยแบบว่าเต้นแบบกรุบกริบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยดนตรีสดใสเพราะๆอะไรเงี้ยเออแล้วก็ฟังเพลินฟังสบายเพลงไม่หนักอืมดนตรีแบบ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแต่เป็น feel แบบว่า ป๊อปป๊อปใสๆสดใสอะเออรู้สึกว่าเออคือ Jessica จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งเพลงนี้ก็นั่นแหละใช่เขาเลยแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากจริงๆเนาะในเพลงนี้คือ อะไรดีล่ะ เอ็ม วี อ่ะเอาจริงก็คือรู้สึกว่าสวยคือเขาเน้นสีชมพูสีม่วงเนาะเป็นแบบ feel แบบธีมของเรา เอ็ม วี นี้หรือคอนเซ็ปต์ comeback รอบนี้แต่เราแค่รู้สึกว่า เออ มันก็คืออยู่ในกล่องของเขาอะเนาะมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอลังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราหลังๆเราเริ่มเฉยๆกับ เอ็ม วี ในกล่องแล้วอะไรเงี้ยก็จะแบบ จะจะเริ่มว้าวกับ ซี จี หรือว่านอกสถานที่มากกว่าอะไรเงี้ยก็ถือว่า ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นอ่ะจะต้องพูดถึงสิ่งที่ชอบที่สุดใช่ไหมชอบ ชอบเพลงละกันอ่ะรอบนี้ชอบเพลงชอบเสียง Jessica เพราะเป็นเสียงที่คิดถึงมากส่วนตัวเพลงอ่ะ bias เนาะพอออกมาเป็นแนวป๊อปแนวแบบว่ามีความเรโทรหน่อยๆไหมไม่แน่ใจแต่พอแบบเราชัดๆเลยมันเป็นแบบ funky ป้าเสียงกีตาร์อะไรเงี้ย ชอบเลยเราแบบสิบเต็มสิบชอบมากอืม ถ้าเต้นหรอ ถ้าเต้นไม่ได้ติดตาขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าไม่ได้เต้นยาก feel Jessica เลยอะแบบเต้นแบบ feel ลูกคุณแล้วแบบขยับนิดขยับหน่อยอะไรเงี้ยเออมีแดนเซอร์กรุบกริบก็ประมาณนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงพูดอยากพูดคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะอัปเดตข่าวคราว Jessica เนาะใครที่เป็นแบบว่าแฟนคลับ Jessica ก็มาพูดคุยกันได้เผื่อแบบช่วงนี้ Jessica มีผลงานอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่มาดูหรือเราเองก็ยังไม่รู้อะไรอย่างงี้ก็ anyway รู้สึกแบบว่าดีใจมากที่เขากลับมาทำงานเพลงเนาะอืมหวังว่าจะมีผลงานเพลงให้เรากลับมาฟังบ่อยๆโอเคแล้วก็จะมา react Jessica แบบนี้เรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิป reaction นะทุกคนบ๊ายบาย Beep Beep